KKNT ขอนแก่นคลังนานาธรรม วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศการส่งมอบหนังสือเรียนประจำปีการศึกษา 2567 กันค่ะ
สวัสดีครับ ผมเอกมาจากบริษัทขอนแก่นคลังนานาธรรม วันนี้เราจะมาส่งหนังสือเรียนที่โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับผม
ช่วงพฤษภาคมของทุกปี เราจะมีการส่งมอบหนังสือเรียนประจำปีการศึกษาให้กับหลาย ๆ โรงเรียนตาม 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ดังต่อไปนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา นึกถึงหนังสือเรียน เครื่องเขียน และอุปกรณ์สำนักงาน ต้องนึกถึง KKNT ขอนแก่นคลังนานาธรรม สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร 043-466-000